สวัสดีค่ะ คือช่วงนี้เนี่ยดิฉันสังเกตเห็นกลุ่มคุณป้านะคะ แถวแถววัดโนนหมู่ห้าแล้วก็รอบบึงด่านใน มีป้าถนอมศรีป้าเล็ก ป้าเพ็ญจิต ป้าใบเฟิร์นท่านออกมาเดินกันทุกเย็นวันพุธเลย สม่ำเสมอมากๆ ทั้งที่โครงการก้าวท้าใจที่เคยฮิตๆกันช่วงก่อนนู้น ก็เหมือนจะซาซาไปแล้วนะคะ เลยอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ พวกท่านกำลังทำกิจกรรมอะไรกันอยู่ทำไมยังแบบขยันออกกำลังกายกันจังเลย
ครับเป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การเดินออกกำลังกายธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณของการสร้างวัฒนธรรมสุขภาพในชุมชนที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือความต่อเนื่องเนี่ยแหละครับ มันบอกเราว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามกระแสปากๆ เรามาลองเจาะลึกกันดูดีไหมครับว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยกิจกรรมนี้มันคืออะไรกันแน่
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาดูกันเลย กิจกรรมเย็นวันพุธที่คุณป้าๆเขาทำกันอยู่นี่ คืออะไรเหรอคะ
ครับคือ Parkrun Anywhere ซึ่งจัดโดย Parkrun Thailand ครับผม
Park Run Anywhere ชื่อคล้ายๆ Park Run ปกตินะคะ แต่มีคำว่า Anywhere ต่อท้ายด้วย มันต่างกันยังไงคะ
อ๋อครับ คือ Parkrun Anywhere เนี่ยมันเป็นรูปแบบvirtual run นะครับ หรือวิ่งเสมือนจริงของ Parkrun ระยะทางก็ 5 กิโลเมตรเหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าจะจัดทุกเย็นวันพุธตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ความพิเศษของมันก็คือ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Anywhere คือวิ่งหรือเดินที่ไหนก็ได้เลยครับ ตามสะดวกเลย ไม่จำเป็นต้องไปรวมตัวกันที่จุดสตาร์ทเหมือน Parkrun ปกติ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามีข้อแม้นิดนึง คือต้องส่งผลการวิ่งหรือเดินเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันที่เขากำหนดเท่านั้น อันนี้ก็เหมือนเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นนะครับ ตอบโจทย์คนที่อาจจะไม่สะดวกตอนเช้าวันเสาร์ หรือว่าอยากจะออกกำลังกายเพิ่มช่วงกลางสัปดาห์
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ดีจังเลยสะดวกกับคนที่ไม่ว่างวันเสาร์มากๆเลยนะคะ แล้ว parkrun รูปแบบปกติที่เป็นต้นแบบของกิจกรรมนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับ parkrun แบบดั้งเดิมเลยเนี่ยก็คือกิจกรรมวิ่งหรือเดินเพื่อสุขภาพ ระยะทาง 5 กิโลเมตรเหมือนกันครับ แต่จัดประจำทุกเช้าวันเสาร์ เวลาเริ่มก็อาจจะ 7 โมงเช้าหรือบางที่ก็ 7 โมงรื่นแล้วแต่พื้นที่เลยครับ อันนี้จัดพร้อมกันทั่วโลกเลยนะ
ทั่วโลกเลยเหรอคะ ว้าว
ใช่ครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมฟรีดำเนินงานโดยอาสาสมัครทั้งหมดเลย ในส่วนของไทยประเทศเราเนี่ยก็บริหารจัดการโดยมูลนิธิสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพไทยครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากหลายภาคส่วนเลย ทั้งภาครัฐอย่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมพลศึกษา แล้วก็สสส หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพครับ
ค่ะ
แล้วก็มีภาคเอกชนด้วยอย่างบริษัทไทยดอทรันจำกัดที่เข้ามาช่วยดูแลเรื่องระบบลงทะเบียน การเก็บสถิติต่างๆนะครับ
โห มีการสนับสนุนจากหลายฝ่ายเลยนะคะ ทั้งรัฐ เอกชน มูลนิธิ มีหน้าล่ะกิจกรรมถึงดูมีโครงสร้างที่ดี แล้วมีบุคคลสำคัญที่ช่วยผลักดันโครงการนี้ในไทยไหมคะ
มีครับ ที่มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ก็อย่างเช่น คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล ท่านก็ช่วยสนับสนุนเยอะ แล้วก็มีคุณธนงศักดิ์สุภทรัพย์ ซึ่งเราก็รู้จักกันดีในฐานะนักแสดง แล้วท่านก็เป็นนักวิ่งด้วย ก็ช่วยประชาสัมพันธ์เยอะมากทำให้ parkrun เป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้นครับ
สุดยอดเลยค่ะ การที่มีทั้งอาสาสมัคร มีหน่วยงานสนับสนุน แล้วก็มีคนดังช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยเนี่ย เป็นโครงสร้างที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วอะไรคือเสน่ห์หรือประโยชน์ที่ทำให้คนยังคงเข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องคะ นอกจากเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ ประโยชน์เรื่องสุขภาพนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ได้ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง ระบบหัวใจหลอดเลือดดีขึ้น แต่ผมว่าสิ่งที่ทำให้ parkrun มันยั่งยืนจริงๆเนี่ยมันอาจจะมากกว่าแค่เรื่องสุขภาพกายเลยครับ หนึ่งเลยก็คือเรื่องสังคม ชุมชน มันเป็นพื้นที่ให้คนที่มีความสนใจคล้ายๆกัน ได้มาเจอกันพูดคุยกัน สร้างเพื่อนใหม่ สร้างเครือข่าย
อืม อืม ค่ะ
2 คือเรื่องของความท้าทายส่วนตัวหรือแรงจูงใจภายในอะครับ คนที่มาเนี่ยเขาอาจจะมาเพื่อตั้งเป้าหมายของตัวเอง อยากวิ่งให้เร็วขึ้น อยากมาให้สม่ำเสมอ หรือบางทีก็แค่ได้มาใช้เวลากับเพื่อนๆ ซึ่งมันต่างจากบางแคมเปญสุขภาพที่อาจจะฮือฮา มีของรางวัลใหญ่ๆ พอหมดแคมเปญคนก็อาจจะเลิกไป
จริงด้วยค่ะ
แล้วก็จุดสำคัญที่สุดอีกอย่างที่คุยไปตอนต้นคือ มันฟรีแล้วก็เข้าถึงง่ายมากๆ ไม่ว่าใครฟิตระดับไหนก็สามารถมาร่วมได้หมดเลยครับ
ประเด็นเรื่องแรงจูงใจจากข้างในกับการสร้างชุมชนนี่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มันทำให้กิจกรรมดูมีความหมายลึกซึ้งขึ้นเนาะค่ะ ไม่ใช่แค่ขยับร่างกายไปวันๆ แล้วถ้าจะเทียบกับโครงการก้าวท้าใจ ที่เคยฮิตมากๆมากๆ คนเข้าร่วมเยอะจริง ๆ อันนั้นล่ะคะ มันมีความเชื่อมโยงกันไหม หรือว่าเป็นคนละส่วนกันเลย
อ๋อก้าวท้าใจนี่ก็เป็นอีกโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับ อันนั้นจัดโดยกระทรวงสาธารณสุขซึ่งมีกรมอนามัยเป็นหน่วยงานหลัก ที่โครงการนั้นประสบความสำเร็จมาก ผมว่าเพราะมันตอบโจทย์หลายอย่างเลย ทั้งเรื่องกระแสรักสุขภาพที่กำลังมาแรง การใช้แอปพลิเคชันที่มันสะดวก มีเป้าหมายให้พิชิต มีรางวัลเล็กๆ น้อยๆ จูงใจ แล้วก็สร้างชุมชนคนรักสุขภาพได้ดีมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นฮิตมากจริง ๆ
ครับ แต่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าก้าวท้าใจกับ parkrun เนี่ยเป็นคนละโครงการกันนะครับ แม้ว่าจะมีเป้าหมายร่วมกัน คืออยากส่งเสริมให้คนไทยหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นคนละโครงการ แต่เป้าหมายใหญ่เรื่องสุขภาพประชาชนนี่เหมือนกัน งั้นก็สรุปได้ว่า ที่เราเห็นคุณป้าท่านออกกำลังกายกันทุกเย็นวันพุธเนี่ย ก็คือ Parkrun Anywhere ซึ่งเป็นส่วนขยายของ Parkrun ปกติทำให้การออกกำลังกายมันยืดหยุ่นขึ้น สะดวกขึ้น ไม่ว่าจะสะดวกวันเสาร์เช้า หรือจะสะดวกกลางสัปดาห์ ก็มีทางเลือกให้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยให้การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายขึ้น ต่อเนื่องขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับว่า การที่เรามีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพที่มันหลาย ๆ รูปแบบ ทั้งแบบเจอหน้ากันจริง ๆ อย่าง Parkrun วันเสาร์กับแบบvirtual ที่ทำตอนไหนที่ไหนก็ได้ อย่าง Parkrun Anywhere เนี่ย มันจะช่วยให้การสร้างนิสัยการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่มันยั่งยืน แล้วก็ปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตยุคใหม่ที่มันซับซ้อนขึ้นของผู้คนได้ดีขึ้นแค่ไหน หรือถ้ามองอีกมุม ความสม่ำเสมอเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้เลยครับ การขยับร่างกายอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะทุกวันหรือทุกสัปดาห์ มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดนะครับ